นารูโตะที่อยู่ระหว่างการฝึกวิชาได้ช่วยชีวิตชายสามคนจากต่างหมู่บ้านเอาไว้ นี่ก็ถือว่าเป็นการฝึกเหมือนกัน สามคนที่นารูโตะช่วยเหลือมามาจากเหมืองทองคำคาตาบามิ เพื่อที่จะมาจ้างโคโนฮะให้ทำภารกิจให้ เหมืองทองคำคาตาบามิเป็นหมู่บ้านเหมืองที่มีชื่อเสียงของแคว้นแม่น้ำ แต่เมื่อครึ่งปีก่อนมีพวกกลุ่มอันธพาลที่เรียกตัวเองว่าคุโรสกิแฟมิลี่เข้ามาโดยใช้ข้ออ้างว่าจะมาช่วยปกป้องหมู่บ้าน ดูเหมือนว่าพวกมันจะเข้ามาครองหมู่บ้านและเข่นฆ่าผู้คนในหมู่บ้านไปมากมายอย่างไร้เหตุผล ภารกิจของเนจิ เทนเทน ลี และนารูโตะคือการไปส่งทั้งสามคนนั้นกลับเหมืองทองคำคาตาบามิเมื่อพวกเขาหายดี และกำจัดพวกแฟมิลี่ด้วย ฮิวงะเนจิเป็นหัวหน้าทีม ลีบอกกับนารูโตะว่าหัวหน้าของคุโรสกิแฟมิลี่คือหนึ่งในเจ็ดดาบนินจา เป็นข้อมูลข่าวสารจากอาจารย์ไก ถ้าไรกะเป็นหนึ่งในเจ็ดดาบนินจาจริง ก็อาจจะเชื่อมโยงกันกับอุจิวะ อิทาจิก็ได้ เราอาจจะได้เบาะแสของซาสึเกะที่เหมืองทองคำคาตาบามิก็ได้ เมื่อทั้งสามคนหายดีออกจากโรงพยาบาล ทีมนารูโตะก็ออกปฏิบัติภารกิจ ทุกคนเดินทางกันมาถึงร้านแกงกะหรี่แห่งชีวิตที่มีคุณยายซังโซเป็นเจ้าของร้าน ลีเคยมีความหลังกับที่นี่ครั้งที่มาฝึกวิชากับอาจารย์ไก แกงกะหรี่แห่งชีวิตที่ว่าลีกินได้แบบอร็ดอร่อยแต่ไม่ใช่กับทุกคน ลีถามหาคาราชิ คุณยายซังโชจึงว่าพอคาราชิเห็นถึงความทุ่มเทของลีก็เลยกลายเป็นเด็กที่แข็งแรงสดใสขึ้น แต่ว่าคงจะแข็งแรงเกินไปหน่อยจนออกจากเมืองไปซะแล้ว เขาพูดว่าผมจะเป็นลูกผู้ชาย ผมจะไปเข้าร่วมกับคุโรสกิแฟมิลี่ ลีก็แสดงความรับผิดชอบออกมา เนจิช่วยเพิ่มการชิงตัวคาราชิกลับคืนมาเข้าไปในภารกิจด้วยนะครับ คืนนั้นเองโรคุสเกะได้หายตัวไปคงกลับไปที่เหมืองแน่ทำให้ทีมนี้ไม่มีเวลามานั่งวางแผนอะไรกันแล้ว เกะนินทั้งสี่คนลุยกันเลย แล้วตอนนี้ก็จบลง